สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
ไหวนะ
โอนกับสาวแปงพากันมาเลาะเบิ่งเบี้ยไม้เด้อพี่น้องเด้อ
ไก่กับจักโรดโผดเลย
มาเลาะเบิ่งอันเบี้ยไม้ที่ไปปลูก ต้นหมากหมอกของม่วงนี่แหละเพิ่มพี่น้องเอ้ยแล้วก็ต้นหมากหมอกมี่ ดอกไม้ มาเบิ่งนำกันเลยเด้อจ้า จักใส่ผู้เจ้าเขา
อ๋อเขาสิเอาต้นนะบ่ หาต้นเอาบ่
ค่อย งามเนาะ
แดกแดกอันนี้นะเพราะว่าต้นหนึงตายใช้ทุนหลายโพ
เขาก็สิซื้อไปปลูก ต้นมะม่วงก็สิเอาจัก3ต้น ต้นหมักมี่ได้เจ้าบ่ซื้อบ่ต้นหมักมี่
มันนี่ค่อยได้แล้ว
เลาะสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผัก อันนี้ใบมะขี้หูดพี่น้อง ใบมะขี้หูด เบิ่งเบี้ยไม้ก่อนพี่น้อง เลาะเบิ่งก่อนจะสิเอาต้นหยังน้อไปปลูกนี่ แคมทางเสียงรถกระดังเนาะ ต้นหมักซีดา ต้นหมากข้างนอกนี่เนาะ ต้นเท่าไรต้นหมากม่วงฮะ
80,000
80
80มี50มีรุ่นนั้น50
ต้นหมากมี่นี่เด้อจ้ะ
นี่คือกัน
80คือกันบ่
ราคาเดียว
เขาซื้อมื้อนั้นเท่าไรก็เขาซื้ออยู่นะตัวคอยเอาซื้อฮะ
ต้นหมากม่วงฮะ
เพราะต้นมันมีนี่ฮะ
30แต่ว่ามันต้นน้อยกว่านี้
เออต้นน้อยต้น 30
ต้นบ่ได้ใหญ่ปานนี้
น้อย
<laughs> ห้านอันนี้อยู่บ้านรัก 35 ติ
อยากได้ต้นไม้งามนะมาเอาอยู่รัก35เด้อว่าใกล้ๆคำสว่าง
รัก 35 ผู้ เลาะไปเบิ่งคนก่อน เลาะเบิ่งก่อนเด้อ
เลาะเบิ่งโลดเลาะเบิ่งโลด เพื่ออยากเอาเมื่อตกเมื่อแกง
นี่เด้ต้นน้อยอันนี้ ต้นเท่าไรนี่
40 50 50แล้วแต่ น้อยใหญ่มีหลายขนาด
เอาตัวเป็นหมากนี่แหละ
เออ เป็นดอกเลย
เออ เอาตัวเป็นหมากนี่แล้ว ข้อยสิเอาพอต้นหนึ่ง
<laughs>
อ้าว เอาอะไร อยากกินคนได้ว่าเดี๋ยวได้
ฮะ อันนี้ว่า ปลูกทางเข้าเฮือนนั้น
ดอกหยังเด้นะ
ทางพี้ได้ ข่อยชมพี้ก่อน
คือข่อยนี่เจ้าเฮ็ดได้นี่แหละเนี่ย
โถมันกัดน้ำโถเขา
เขาเคยคุมเนี่ยนี่เนาะ อยู่ในเฮือนน่ะเนาะ
มัดอันนั้นมัดเหล็กใส่
อ๋อ โถเขาเอาปลูกนี่
อันนั้นน้อยน่ะ ไปเถอะ ข่อยสิพา
พากันเลาะเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
รูปช้างแม่ รูปแล้วนี่ ช้างคือกัน โอ้ รูปควาย
อันย่างไปเบิ่งดอกม่วงๆ หั่นบ่เด้นี่
แม่นแหละ
ห้องกันสาว
มันตอกตาดีนะ
<laughs> สาวแป้งเราสนใจดอกสีม่วงๆ นะ ฮะ
ดอกกุหลาบด้วย
ดอกหยังนี่
ฮัลโหล แต่ว่าเจ้าเป็นดอกหยังอันนี้ฮะ
เออ อยากได้ไปปลูกด้วยเนาะ
เออ
หักไปปักจะก็ได้เนาะ
มีเม็ด
ดอกกุหลาบ กุหลาบ
มีเม็ดไปหว่านบ่
บ่มี
บ่มีเลย สาวแป้งสนใจแล้วบัดนี้
เด้กระเม็ดมาแล้วนี่
โอ้ย มาถ่ายรูปเด้อซั่น
บ่แม่นเนาะ มันมันคือบ่เห็นจ้ะ มันสิเป็นที่อะไรหรือบ่ หมากหุ่งเหลืองหวย
เบิ่ง อันนี้
คนละว่ามันงงสุด
พันธุ์หมากหุ่งเหลือง
เออ
ถ้าเฮาเลาะนี่ยังบ่ได้จักต้นอยู่ได้เดี๋ยวนี้
ยัง ยัง ยัง
เบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เหลืองเต็มต้นเลยพี่น้อง เห็นหน่อไม้แล้วพี่น้อง
นั่นเหรอ
เท่าไดคือหน่อไม้นี่
40
นี่ก็เลือกได้หลายอย่างเติบพี่น้องเอ้ย
เลย
50 ครับ เอาทำลายต้น
ออกเลย
เอาหลายแกะ ขายเอาแต่ทิ้ง ขายแต่ทิ้ง
<laughs> สั่งมาหลายขนาดเนาะ ต้นหนึ่งก็บ่ได้น้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ 50 60 ขึ้นเมือ แต่ละต้นเนาะ
เอาต้นนี้พี่นะ
เอา
นี่ต้นนี้
แป้งเอา เอารวมกัน
มีหลากหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้องหลัก35เมือง
บักนาวราคาเดียวกัน
เมืองยังก็ลืมเลยหลัก35นี่
จำพร
เออเมืองจำพรเด้อพี่น้องเด้อ ไผมัก ต้นไม้มีหลายพันธุ์หลายชนิดพี่น้องเอ้ย ต้นไม้กินหมากบ่เลี้ยง ปลูกประดับเพื่อนซ่านก็มีหลายพี่น้องต้นนี้ เศรษฐีเด้อแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย เมืองจำพร ผู้พี่น้องเอ้ยขนาดยังบ่เลาะสุดเด้ยังเข้าไปในอยู่พี่น้องเอ้ย ยังมีหลายอยู่ อันนี้ฮะก็เลาะอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในเพียงต้นไม้งามหลายพี่น้องเอ้ย สิเป็นต้นนางกวักพี่น้องตะบองเพชรนี่ก็ นี่ต้นนี้พี่น้องงามขนาด งามเนาะ เห็นอยู่ตามป่าพี่น้องต้นนี้ หลายอยู่ ต้นมะนาวพี่น้องเอ้ย มะนาวบ่ต้องไปซื้อให้ห้างนี่พี่น้องปิดเอาในสวนก็ได้ <laughs> หลายคนเนาะ ต้นมะนาวมะนาวสีมะนาวใหญ่ มักหุ่งนี่ อยากบ่ต้อง <laughs> โอ้หลายขนาดนี้เนาะสาธิตให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องมะนาว
ส่วนนั้นเล็กก็เป็นหมาก
สาธิตเอาได้โฆษณาได้คันจะขาย
ใหญ่ <laughs>
งามเด้
มีฮอดต้นผักกะแยงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ผักกะจองนี่ หม่องผสมปุ๋ยเนาะ
ตัวน้ำลายคนแหละ
มะนาวใหญ่หน่อยเนาะ
50บ่
เป็นสิสาธิตนะว่าของเพิ่นมีน้ำลายส่ำใดเนาะ พูน
น้ำลายแตกพี่น้อง <laughs>
ที่เมืองน้ำก็ได้คันว่าบ่
ได้ไปทาบกิ่งครับพี่น้อง
เป็นหมาก
บ่หอมได้
เป็นยามๆมันบ่ ว่าต้นนี้ดอกหอมๆว่ะ
มันบ่หอม
ไปพอแล้วบัดหน้าจะไปซื้อให้ โอ้ย งามเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โหเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เขาได้เจ้าเอา50ได้เนาะ
แม่นไล่50เลย
ต้นละ 40
พอดี 370,000
ต้นละ50เบิดบ่เจ้าไหลให้ข่อยนี่
ตัวนี้นี่60ใหญ่แต่60ทั้งหมด
ต้นละหมดวะนี่
นี่ละมุด
มาหมดเลยเลือกแล้วแหละพี่น้อง ได้อย่างละต้นซื้อต้นหมักมี่ต้นหมักม่วง ต้นลำไย ต้นหน่อไม้ ต้นหมักละมุด ต้นหมักนาว แล้วก็บัวสิไปปลูกใส่อันที่อันซื้ออ่างน้ำนำลุงวงอะเด้อพี่น้องเด้อ บัวนี่ก็80,000 80,000ก็200ปลายพี่น้อง เกือบ300พุ่นน่ะ200กว่าบาท ซื้อมื้อนี้พอดีเบิดอยู่ 400,000ปลายพี่น้อง ซื้อเบี้ยไม้นี่บ่ได้ของธรรมดาได้แพงเนาะเบี้ยไม้พี่น้องเอ้ยแพงได้สาวแป้งกำลังไปเอารถมารถจอดอยู่พุ่นบัดนี้เฮาก็เมื่อแล้วพี่น้อง โจะซะก่อน พอซะก่อน